ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เรื่องต่อไปสายต่อไป เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับเพื่อนๆ คุณแบงค์จะเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนะฮะ สวัสดีคุณแบงค์
สวัสดีค่ะ
คุณแบงค์ไปเจออะไรมาเมื่อวานนี้
อืมอันนี้เดี๋ยวหนูเริ่มเรื่องเลยนะคะนะคะ ก็
ได้
ถ้าเล่าผิดตรงไหนต้องถ้าเล่าเร็วไปเบรกได้ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรื่องนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวด้วย
ได้ครับ
ที่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
งั้นคุณแบงค์เล่าช้าๆนะฮะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> ครับผมเชิญฮะ
<laughs> ได้ค่ะ ก็เมื่อวานนะคะ เอ่อพอดีหลานหลานของแฟนนะคะซึ่งก็รักและเอ็นดูเขาจะแต่งงานในวันที่พรุ่งนี้วันที่แปด
ฮะ ฮะ
ตุลาคม ตอนแรกอะค่ะ หนูจองไฟลต์บินเนี่ยลงมาที่นครศรีธรรมราชเนี่ย จริงๆต้องเป็นบินวันนี้
ครับ
แต่เนื่องจากว่าติดปัญหาใดๆก็ตามแต่ไฟลต์บินเลยเลื่อนไปเป็นเป็นวันที่หกเมื่อวาน
ฮะ
ค่ะ ก็บินมาปกติค่ะ แต่ว่ามาลงเนี่ยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงก็หาข้าวกินไหว้พระอะไรในจังหวัดนครศรีก่อน แล้วก็ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งมุ่งหน้ามาที่พัทลุง
ฮะ
ก็เปิด จี พี เอส ที่หลานเนี่ยส่งมาให้
ฮะ
ค่ะ ระหว่างออกจากนครศรีเนี่ยประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งก็ขับรถมาตลอดทางค่ะ ใน จี พี เอส เนี่ยมันจะแจ้งว่าเราจะถึงที่หมายเนี่ยโดยประมาณเนี่ยห้าโมงเย็น
ครับ
ไม่เกินห้าโมงยี่สิบประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แต่ขอบอกเลยนะคะ ว่าหนูไม่เคยมาพัทลุงเลย ไม่เคยมาบ้านเจ้าสาวเลย
ฮะ
ก็ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรก ก็ขับรถมาค่ะ ตลอดทางก็มีฝนตก ไปพรำๆตลอดทางเลยตกบ้าง ตกหนักบวกสลับเบาอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ
ฮะ
ก็ขับไปไปเรื่อยๆค่ะ จากถนนสี่เลน วิ่งมาสักพักเหลือสองเลน
ฮะ
วิ่งไปอีกหน่อยเหลือเลนเดียว ทีนี้เลนเดียวเนี่ยค่ะป๋ามันเป็นทางขึ้นเขา
ฮะ ฮะ
จ้ะมันเป็นทางพอเป็นทางขึ้นเขาเสร็จปุ๊บตัวหนูก็ยังไม่ได้นึก ยังไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยมาบ้านงาน
ฮะ
เราก็เลยไม่รู้ว่าหนทางเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่ารู้สึกว่าคือทางขึ้นเขาค่ะใน
ฮะ
จี พี เอส อ่ะเขาแจ้งว่าหนูเนี่ยอีกสิบกิโลเนี่ยจะถึงบ้านงาน แต่ จี พี เอส อ่ะเหมือนกับบอกแล้วว่าเราจะถึงบ้านงานอีกสี่สิบนาที แต่อีกแค่สิบกิโลนะคะ แต่ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาที แสดงว่ามันต้องเป็นเขาที่มันคดเคี้ยวมากค่ะป้า
ใช่ ฮะ ฮะ
นั่นแหละค่ะ หนูก็เลยขับไปสองข้างทางอ่ะ เป็นต้นยางสลับป่าป่าทึบนะคะ
ฮะ
ต้นยางสลับป่าทึบหนูก็ขับขึ้นไปถนนเนี่ยจากเป็นเป็นลาดยางสลับเป็นหิน
ครับ
สลับเป็นลาดยางเหมือนเหมือนถนนเขาเอ่อไม่ได้สมบูรณ์นะคะ
ครับ
ก็สลับทีนี้ขับก็เป็นหลุมเป็นบ่อก็ขับขึ้นไปก็
เออ
ก็รู้สึกเอะใจว่าทำไมถึงเอ่อมันไกลจังเลยค่ะ
อืม
ก็ก็ขับไปเรื่อยๆทีนี้ก็เริ่มเห็นบ้านคนแต่ว่าบ้านคนนะคะป้าเขาก็จะเว้นช่วงกันนะคะไม่ได้ติดกันแสดงว่ามันไม่ใช่เป็นแบบชุมชนแต่ว่าตรงนั้นนะคะจุดจุดอันซีนที่หนูเห็นคือร่องแก่ง
ครับ ครับ
เขามีร่องแก่งนะคะก็ก็ยังอุ่นใจอ๋อมีมีร่องแก่งแสดงว่าต้องมีบ้านคนต้องก็คือคงจะอยู่ในนี้แหละ
อา
ก็ขับขับไปเสร็จปุ๊บก็ผ่านโรงเรียนหนึ่งก็ต้องขับขึ้นเขาไปอีกสักพักหนูขับเลยจากโรงเรียนเนี่ยประมาณสักสองถึงสามกิโลน่ะก็เจอผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ทางขวามือคนขับนะคะป่าถนนเลนเดียวนะ
ครับ ๆ
เอ่อทางเนี่ยกำลังขึ้นเขาอยู่แต่เห็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะใส่ชุดขาวกางเกงขายาวสีขาวนะคะคือขาวทั้งชุดเลย
ครับ
แล้วก็ทำมือเหมือนชี้ชี้มาที่รถอะแล้วก็มือนิ้วชี้ก็ยกขึ้นยกลงอะค่ะเหมือนทางหนูก็เข้าใจเองว่าอ๋อสงสัยญาติเจ้าสาวอะค่ะ
อา
คงเจ้าสาวคงบอกญาติไว้ว่าเดี๋ยวจะมีญาติแฟนมา
อืม
ก็เหมือนกับเราก็อุ่นใจอ๋อคงใกล้แล้วแหละเพราะใน จี พี เอส อะมันก็ขึ้นว่าอีกสองกิโลเนี่ยจะถึงบ้านงานแหละ
ครับ
ก็แต่ทีเนี้ยค่ะพอเลยพอขับเลยผู้ชายคนนี้ขึ้นไปอะยิ่งไปก็ยิ่งไม่ถึงสองจากสองกิโลสัญญาณหาย
อ้าว
จากสองกิโลนะคะสัญญาณหายแล้วก็เหมือนยิ่งขับเข้าไปเหมือนยิ่งเราอะเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้น
ครับ
หนูก็ยังทู่ซีขับไปนะแต่ใจก็เริ่มตุ้มๆต่อมๆนะคะตอนนั้นนะคะเป็นเวลาประมาณสักห้าโมงสิบกว่านาทีค่ะห้าโมงเย็นแล้วค่ะแล้วพอฝนขาป่า
อเออ ครับ เดี๋ยวนะ คุณแบงค์ จี พี เอส มันหายเนี่ย หมายถึงว่าสัญญาณโทรศัพท์มันไม่มี หรือว่าตัว จี พี เอส มันไม่บอกระยะเรา
เอ่อ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีแต่ว่าเอ่อหนูเป็นคนเดินทางอะค่ะต้องเป็นคนชอบโหลดแผนที่ออฟไลน์ไว้
อ้อ ครับ ๆ
เพราะว่าเรารู้ว่าเราเดินทางมาป่าใช่ไหมคะเรารู้ว่าเราเดินทางนอกเมืองเราไม่รู้เลยว่าเราไปเจออะไรมาบ้าง
ครับ อืม
พอหลานส่ง จี พี เอส มา
ๆ ครับ
ก็โหลดแผนที่ที่เป็นออฟไลน์ไว้
ครับ
แต่ไม่ได้ถามรายละเอียดเบื้องต้นว่าว่าว่ายังไงเพราะปกติอะค่ะทุกครั้งที่ทำแบบนี้เวลาไปเหนือไปใต้ก็จะจะถึงโดยปกติ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยพอไปถึงตามหมุดนะคะป๋าป๋านึกนึกภาพตามหนูนะเหมือนหนูขับขึ้นเขาแล้วมันไปหยุดอยู่ตรงเนินแล้วก็ถ้าขับไปอีกหน่อยเป็นทางลงเนินนะคะป๋า
ครับ ครับ
จ้ะแล้วทีนี้หมุดอ่ะมันก็ไปเด้งตึ้งคุณมาถึงแล้วแล้วก็แต่หมุดยังไม่ได้จบที่เท่านี้ค่ะป๋าเหมือนต้องให้เดินเท้าเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตร
โอ้
แต่ตอนนั้นนะคะป๋ามันไม่มีบ้านคนมันไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งเสาไฟที่เป็นเสาไฟเชื่อมอะ
แล้วใครจะกล้าเดินน่ะ
ป๋า ใช่ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า ไม่น่าใช่แสดงว่าคิดว่าเราอาจจะหลง ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับรถ
อืม
หนูก็กลับรถบนเนินเลยนะคะ
ครับ
ค่อยๆขยิบขยิบไปอะป๋าเพราะว่า พอถัดไปหน่อยก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเป็นเป็นหินแล้วก็ข้างล่างเป็นน้ำ
ครับ
เป็นเป็นเหมือนแบบเป็นทานล่องแก่งของชาวบ้านนะคะ
ครับ ๆ
ทีนี้หนูก็นึกถึงผู้ชายเสื้อขาวเนาะว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับรถไปแล้วก็ไปถามเขา
ครับ
ค่ะทีนี้ก็กลับรถเสร็จปุ๊บก็ขับมาเนี่ยในความรู้สึกหนูถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเหมือนเราขับเลยผู้ชายมาเนี่ยประมาณแค่สองกิโลค่ะป๋ามันต้อง มันต้องใช้เวลาประมาณอะถ้าไม่ชำนาญทางหรือว่า รู้สึกกลัวอย่างน้อยต้องมีสิบนาทีหรืออะไรเงี้ยต้องเจอเขาแล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่าหนูขับมานะเท่าไหร่ก็ไม่เจอเขา เหมือนกับพยายามมองหาเขาอะค่ะก็ไม่เจอเขาแต่ทีเนี้ยด้วยป่ามันเหมือนกันหมดเราก็ไม่รู้ว่าจุดที่เราเจอเขาตอนแรกอยู่ตรงไหนใช้ความรู้สึกล้วนๆว่าเราเลยเข้ามา
ครับ อืม ครับ
ประมาณสองกิโล
ครับ
ก็ก็ขับไปก็ไม่เจอสุดท้ายไปเจอโรงเรียนแรกค่ะป่าที่หนูบอกป่าว่าหนูขับเลยขึ้นไป
ครับ
ก็ ก็เลย ไม่ได้ละเราหลงแน่นอนก็เลยคิดว่าย้อนกลับไปที่ถนนใหญ่ ที่เป็นถนนสองเลนกะว่าจะย้อนไปถึงตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นชุมชนค่ะป่ามันยังพอมี
ครับ
มีร้านค้ามีอะไรเงี้ยเดี๋ยวลงไปถามทาง
อา อา ๆ
ค่ะทีนี้หนูก็ขับไปลงเขาซึ่งก็มันเป็นเขาอะค่ะพอยิ่งมืดอ่ะมันก็ยิ่งแบบมองไม่ค่อยเห็นก็ช้าลงไปอีก
ครับ
ทีนี้พอไปถึงถนนสองเลนนะคะก็ เปิดปิดเครื่องใหม่ reset
อืม
ก็กลัวว่าโทรศัพท์ตัวเองมีปัญหา
ครับ
แล้วก็ ทั้งแฟนด้วยนะคะทั้งของแฟนก็ให้ทำเหมือนกันทีนี้
ครับ
พอเปิดปิดเครื่องใหม่ปุ๊บสัญญาณมา ก็เลยให้แฟนเนี่ย เป็นคนไลน์เข้าไปในกลุ่มครอบครัวค่ะว่า เออขอ จี พี เอส หน่อยได้ไหมเนี่ย จี พี เอส มาตรงไหนไม่รู้
ครับ
แล้วเขาก็รีบโทรกลับมาเขาก็แต่ว่าระหว่างที่โทรกลับมาคือพูดไม่เป็นภาษานะคะป๋าเหมือนสัญญาณมันขาด
อา
มันหายมันพูดไม่เป็นภาษาแล้ว แต่คำหนึ่งที่เขาพูดมาว่าอาครับอาเลยไปไกลมากเลยครับ
อ๋อ
เขาพูดอย่างนี้นะคะ
เออเออ
อ่ะหนูก็ไม่เป็นไรโอเคอาจจะเป็นเพราะ จีพีเอส
อืม
เรามีปัญหา
อา
เขาก็เลยส่ง location มาเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านงาน
ครับ ๆ
ค่ะ หนูก็ เปิด จี พี เอส เข้าไปอะค่ะเหมือนที่หนูต้องขับย้อนไปประมาณ สามสิบนาทีป่ะซึ่งหมายความว่าหนูต้องเกินมาแล้วยี่สิบกิโล
ครับ
อ่ะค่ะหนูก็ขับไป ทีนี้ขับไปเสร็จปุ๊บแฟนก็ช่วยมองซ้ายหนูก็มองขวา เพราะว่าถ้าเป็นบ้านงานแต่งต่างจังหวัดเนาะเขาก็จะมีไฟประดับประดา
มีไฟ มี น่าจะมีป้ายเล็ก
ใช่
ๆ บอกตลอดทาง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็ก็เลยขับ ไป แต่ทีเนี้ยค่ะ location เนี่ย มันดันพาหนูไปเนี่ย อีกมันแจ้งว่าอีกสามสามร้อยเมตรข้างหน้าคือคือจุดหมายค่ะแต่เขาเป็นรีสอร์ทค่ะป๋าเขาไม่ใช่ร้านกาแฟ
ครับ ครับ
เขาเป็นรีสอร์ทหนูก็เลยไม่เลี้ยวเข้า เพราะหนูรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะมันก็หมุดมันเป็นร้านกาแฟทางหลานเขาก็ย้ำมาว่าเป็นร้านกาแฟนะครับอา
ครับ
ก็หนูก็ไม่เลี้ยวเข้าหนูก็จะขับเลยรีสอร์ทไป ทีเนี้ย หนูไม่รู้ยังไงป่ะเหมือนขับเลยรีสอร์ทไปมันเป็นสะพานแล้วหนูก็พูดออกมาเองอะค่ะ
ครับ
พูดออกมาเวนว่าไม่ใช่กลับรถ อันนี้อันนี้จากที่แฟนพูดนะซึ่งหนูก็รู้ตัวว่าหนูพูดคำนี้ออกมา
อา ครับ
เหมือนแบบไม่ใช่กลับรถแล้วแฟนหนูก็บอกเฮ้ยไม่ได้ ตรงเนี้ยมันสะพาน
อา
ให้เลยสะพานไปก่อนแล้วค่อยกลับ
อา
แล้วหนูก็เหมือนแบบ หงุดหงิดอะค่ะ
ครับ
แต่เหมือนตัวเองอะพูดออกมาพูดออกมาว่าไม่ได้ต้องกลับรถคือ
ครับ
เหมือนหงุดหงิดแล้วค่ะก็อ่ะกลับรถเสร็จปุ๊บ จี พี เอส ก็พาไปที่รีสอร์ท ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในรีสอร์ทก็พยายามมองหาร้านกาแฟเผื่อว่ามันอยู่ในร้านกาแฟแล้วเราไม่เห็น
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเริ่มเริ่มมืดแล้วค่ะป่าเพราะว่าหนูมาถึงจุดที่รีสอร์ทประมาณหกโมง
ครับ
หกโมงนิดๆแล้วค่ะ มืดแล้วเริ่มแบบโพเพละ ก็เลยแบบแฟนก็เลยบอกให้แฟนอะโทรหาหลานหน่อย เขาก็ดันจะไปโทรหาเจ้าบ่าวก็คือเป็นหลานเป็นหลานฝั่งตัวเอง
ครับ
แต่หนูก็เลยบอกว่าไม่ได้โทรหาเจ้าบ่าวไม่ได้ทำไมไม่โทรหาเจ้าถิ่นก็คือเจ้าสาว
ครับ ๆ
เขาระหว่างที่เขากดโทรหาหลานชายอะค่ะเขาก็เลยวางสายลง แล้วเขาก็ไปกด โทรหา หลานสาวเองที่พีคกว่านั้นป๋าคิดว่าเป็นอะไรรู้ไหมคะ
อะไรครับ
หนูบอกเขาว่าตอนนี้อาอยู่ที่รีสอร์ทชื่อนี่นี่นี่นะ เขาย้ำกลับมาถามว่า อะไรนะอาตอนนี้อาอยู่ไหนนะ ก็บอกเขาไปชื่อนี้เขาก็บอกว่าอารู้ไหมว่าหนูอะยืนอยู่หลังรถอา
เฮ้ย
ตกใจไหมคะ
ยืนอยู่หลังรถเหรอ?
ยืนอยู่หลังรถเพราะว่า หนูไปหนูเช่ารถไม่ได้แบบไม่ได้ไปรถส่วนตัวเขาก็ไม่รู้ว่ารถใคร
ครับ ครับ
แต่บังเอิญที่นั้นที่สุดคือเขาว่าปักหมุดไปร้านกาแฟ
ครับ
แต่มันพามาส่งให้เขาถึงรีสอร์ท
ครับ
อันนี้ก็หนูก็เก็บความสงสัยไว้ในใจก็ยังไม่ได้คิดอะไรค่ะก็ยังแบบ เออบังบังเอิญจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อยู่ๆก็พา
ตอนตอน ตอนคุณแบงค์ผ่านมา
ค่ะ
ถึงหน้า resort ที่ไม่เลี้ยวเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เห็นหลานไหม?
ไม่เห็นค่ะ เพราะว่าเขาเหมือนรีสอร์ทอะค่ะเป็นเป็นเหมือนกับทางเข้าอะเป็นรั้วไม้ไม้เลื้อยอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นรีสอร์ทเกี่ยวกับล่องแก่งใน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 พัทลุงอะค่ะ
อา อืม อ๋อ ครับ ๆ ๆ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าคนละที่กับล่องแก่งที่หนูเห็นนะ
ครับ ๆ
จ้ะอยู่คนละอยู่คนละที่กัน
ครับ
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ จี พี เอส ที่เขาให้มาตอนแรกก็เลยไม่เลี้ยว
ครับ
อ่ะ ทีนี้พอเขาบอกว่าหนูยืนอยู่ หลังรถ ก็อันนี้ก็ตกใจแล้วอย่างหนึ่งทีนี้
ครับ
ก็เลยลงไปคุยว่าเออเนี่ยก็เล่าให้เขาฟังค่ะเขาก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้ถามอะไรเยอะเพราะว่าเขาก็เห็นว่ามันเย็นแล้วมันเราคงแบบ
ครับ เหนื่อย
อารมณ์เสียด้วยแล้วเหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าไม่เป็นไรอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านก่อน
อาครับครับ ครับ
เขาก็ให้ให้หลานผู้ชายเนี่ยขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ตามแล้วเขาก็ขึ้นรถมาด้วย
ครับ
ซึ่ง เขาพามาบ้านงานนะคะป้า จี พี เอส ที่ที่เขาส่งมาให้ร้านชอช้างตอนแรกอะ
ครับ
หนูขับรถผ่านมาแล้วค่ะป้าแล้วอยู่ริมถนนสี่เลน
อา
แล้วไฟบ้านงานอะอยู่ขวามือฝั่งตรงข้ามกับร้านร้านกาแฟร้านเนี้ย
กาแฟแล้วก็สว่างไสวปกติ
ใช่ค่ะคนเยอะมากเหมือนเหมือนชาวบ้านไม่เห็นค่ะแต่แฟนเห็นร้านกาแฟแต่แฟนไม่รู้ว่าคือเขาก็ไม่ได้ทันสังเกตว่าว่าที่หมุดหมุดที่ส่งมาว่าแฟนเขาดู
แต่เราไม่เห็น อืม
จี พี เอส ไม่ไม่เก่งเลยเขาก็ไม่ได้ดูว่าว่าแบบหมุดที่ส่งมาอยู่ตรงไหนเขาก็เห็นในในหน้าจอโทรศัพท์แล้วว่ามันให้เลี้ยวไปเขาก็ไปตามที่เลี้ยวอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบก็ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันทะแม่งทะแม่งนะ
ครับ อืมๆ ครับ ครับ
รู้สึกแค่รู้สึกในใจแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรอีกค่ะ
ครับ
ก็จนก็เขาก็พาเข้าบ้านก็ไปสวัสดีพ่อสวัสดีแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ให้สวัสดีพี่ชายเราก็เห็นแค่ห่างๆตาเพราะว่าเขาก็คงกำลังวุ่นงานแล้วแม่เขาก็รีบหากับข้าวให้เรา
ครับ
ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยไปทานข้าวเขาก็ให้ทานข้าวก็มีแฟนมีหนูนั่งแล้วก็มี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 พี่สาวอีกคนหนึ่งนั่ง
ครับ
แม่เขาก็มาถามว่าเป็นไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเจ้าสาวเนี่ยเขาก็แนะนำตัวเป็นทางการจริงอันนี้แม่นะอันนี้อานะก็คืออาฝั่งเจ้าบ่าวเขาก็แนะนำไปเสร็จปุ๊บทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเดินเข้ามาซึ่งคนนี้เป็นพี่ชายของเจ้าสาว
ครับ ครับ
เขาก็เหมือนกับเป็นไงครับขับรถเหนื่อยไหมแล้วหนูกำลังจะตักข้าวเข้าเข้าปากเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เลยเหมือนกับอ่ะพอมีคนทักก็เดี๋ยวเสียมารยาทยกขึ้นไหว้แล้วเคี้ยวไปด้วยก็เลยก็เลยยังไม่กินก็เลยวางช้อนแล้วก็เหมือนเงยหน้าขึ้นเพื่อจะยกยกมือพนมไหว้เขาอะค่ะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอยกมือพนมไหว้ขึ้นมาค่ะเหมือนผู้ชายคนที่เขาเดินมาทักว่าเราเป็นยังไงบ้างเดินทางอะไรเงี้ย
อา
หนูดันเห็นหน้าผู้ชายอีกคนนึงซ้อนขึ้นมาในหน้าเขาแล้วยิ้มแบบไม่เห็นฟัน
อา ครับ
พยักหน้าให้หนูหนึ่งทีพอหลังจากพยักหน้าเสร็จเขาถามเขาพูดขึ้นมาแล้วหนูอ่านปากเขาเหมือนกับว่าถึงสักทีนะ
เฮ้ย
ค่ะหนูก็เลยแบบแล้วหนูก็แบบตกใจใช่ไหมคะแล้วทีนี้พอพอคนตกใจอ่ะทุกคนในวงอะค่ะด้วยความที่มันนั่งกันอยู่แค่ในวงข้าว
ครับ ครับ
เขาก็เขาก็มองหน้ากันแล้วหนูอะก็เลยหันไปมองหน้าแฟนแล้วก็แบบอยู่ๆน้ำตามันก็เอ่อขึ้นมาเอง
ครับ
อยู่ๆน้ำตาหนูก็เอ่อขึ้นมาเองซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าหนูเอ่อทำไม
อืม
แต่หนูพอทราบว่าบ้านเนี้ยมีลูกชายกับลูกสาวเนี่ยมีพี่น้องรวมกันสามคน
ครับ
พี่ชายคนที่สองเนี่ยเสีย
อ๋อ
แต่ว่าหนูไม่เคยเห็นหน้า
ครับ
ไม่เคยรู้จักเคยได้ยินแต่หลานสะใภ้บอกว่า
ครับ
มีพี่ชายเสีย แต่ก็ไม่ได้เคยลงลึก เพราะว่าเราเป็นแค่อาค่ะ ก็ไม่ได้ไปสนิท
ครับ
ขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ ก็ ก็แต่เหมือนปฏิกิริยาหนูตอนนั้นน่ะ เหมือนมันแบบอยู่ๆก็หันไปถามไปหาแฟนนะคะ เหมือนสะดุ้ง
ครับ
แล้วก็อยู่ๆก็ร้องไห้ออกมา ร้องไห้เลยนะคะป๋า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูร้องไห้ทำไม
ครับ
แล้วแม่ของเจ้าสาวอะค่ะ เขาก็ถามว่าหนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไร
อา
หนูก็ ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าหนูหลงทางแบบนี้ หนูเจอคนแบบนี้
เออ
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าพี่ชายคนที่สองเนี่ย หน้าคล้ายแบบนี้ไหม เพราะว่าคนที่หนูเห็นน่ะ
อา
หน้าเขาไม่ได้คล้ายคนนี้
อา
ไม่ ไม่ได้คล้ายคนโต เขาก็บอกว่าไม่คล้าย แล้วเขาก็ถามว่าหนูเห็นยังไง
อ๋อ
หนูก็บอกว่าหนูเห็นอะ เขาใส่ หนูบอกรายละเอียดได้เลยนะคะป๋าเขาใส่เสื้อคอกลมสี
เออ
สีขาวที่เป็นหางคู่อะค่ะ
ครับ
แล้วก็กางเกงสีขาวที่เป็นปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วพอหนูพูดคำนี้แม่เขาก็ตาแดงออกมาเลย
โอ๊ย จริงเหรอ?
ใช่ค่ะ ตาแดงออกมาแล้วก็ในขนาดพูดขอโทษนะคะป๋า
ครับ
เอ่อ เหมือนกับแม่เขาอะ ก็ เอ่อ ตาแดงออกมาแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ อืม เขา เขาเป็นห่วง เขา
อืม
เขารักน้องคนผู้หญิงมาก
ครับ
เขาก็คงคงไปช่วยเหมือนกับว่าเราอะ
หลงทางอยู่
เอ่อ ลงไปแล้ว ถ้าเราเลยไปมากกว่านี้ค่ะ มันเป็น มันเป็นเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะป๋า มันต้อง มันจะไปโผล่จังหวัดนึงเลย ซึ่งกว่ามันจะโผล่ได้อะ มันก็ใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะค่ะ
ครับ ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งที่คุณแบงค์เห็นที่เขาชี้ ๆ เนี่ย คือเหมือนเขาบอกให้หยุด ให้ ให้ลงไป กลับไป อย่างงั้น ใช่ไหม?
เออ หนูว่าเข้า หนูดันเข้าใจว่าเขาชี้เพื่อแบบว่า อ๋อ นี่ญาติ ญาติเจ้าบ่าวมาแล้ว หนูคิดเอง เพราะว่าเราไม่ได้เปิดกระจกไปคุยกับเขาใช่ไหมคะเป็นเหมือนเราขับรถผ่าน
อา ๆครับ ครับ
หนูก็ อ่า สงสัยญาติมาละ อะไรอย่างเงี้ย หนูคิดแค่นี้นะเพราะว่าเราก็ยังแบบ
อืม
ยังนึกจะแซวเจ้าสาวอยู่ว่าเดี๋ยวลงรถนะจะแซวหลานซะหน่อยว่าโหเรียนอยู่ในป่าในดอยในเขาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเจอโรงเรียนก็ยังคิดยังพูดกับแฟนอยู่ว่าเออเดี๋ยวลงนะจะแซวหลานซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
ก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองเจอสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าอะไรไม่ไม่ได้คิดว่าเจออะไรเลย
ครับ
ค่ะนั่นแหละ พอ พอทีนี้หนูก็เลยพูดให้เขาฟัง แล้วหนูก็บอกจุดที่เขานั่งหน้าบ้านได้ถูกด้วยนะคะป๋า
ครับ
แบบไม่รู้อยู่ๆทำไมถึงพูดออกมาว่าเขาเขานั่งหน้าบ้านใช่ไหมตอนที่เขาป่วย
ครับ
แล้วเขาก็แม่เขาก็แบบอืมใช่เขานั่งหน้าบ้านเพื่อเขาส่งน้องคนเล็กเนี่ยไปเรียนมหาลัย
ครับ
ทุกก่อนเขาจะเสียเขาจะชอบนั่งหน้าบ้านแล้วก็จะชอบใส่ชุดขาว
ครับ
ใส่ใส่เสื้อขาวกางเกงขาวเพราะเขาเริ่มปลง
อืม
เพราะว่าเขาเสียเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นเป็นไม่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะแต่ว่าเป็นเป็นเสียด้วยโรคอะไรหนูก็ไม่กล้าถามเขา
ครับ
ค่ะ ก็เลยแบบ แล้วหนูก็เหมือนแบบบอกเขาได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงบอกเขาได้ว่า อ๋อ เขาเคยนั่งตรงนี้ใช่ไหม เขาเอานั่งหลังพิงกำแพงหน้าออกถนน แล้วก็มองคนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คุณแบงค์ คุณแบงค์เห็นภาพเขาอย่างงั้นเหรอ
แล้วเขา คะ
ในความรู้สึก
เออไม่เห็นค่ะ แต่รู้สึกว่าเขานั่งอยู่ตรงนี้ แต่รู้สึกว่าเหมือนเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
คือมีความรู้สึกแค่นั้น แล้ว คคุณแบงค์ก็พูดไป
มีความรู้สึก
ท แล้ว
ใช่ค่ะ อยู่ๆก็ก็พูดออกมา จริง ๆ งานแต่งครั้งเนี้ยป๋า มันมีเรื่องแปลกหลายอย่างมากเลยค่ะ เอ่อ ตอนที่บ่าวสาวเขาจะต้องกลับมาเตรียมงานก่อนนะคะ
ครับ
เอ่อ วันที่สามเขาจะเดินทางก่อนวันวันที่สาม แล้วเขาบอกว่าเขาจะเดินทางตอนเย็น แล้วหนูก็รู้สึกแบบเป็นห่วง ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะ เป็นแค่ดองอะค่ะป๋า
ครับๆ
รู้สึก เอ๊ะ ทำไมเป็นห่วง ก็จะไลน์ถามกันตลอดว่า อ่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
อืม อืม
ปรากฏว่าตอนห้าทุ่มครั้งสุดท้ายที่ไลน์ถามเนี่ย หลานบอกว่าอยู่ชุมพรแล้วอา อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลานหลานสะใภ้เป็นคนตอบไลน์นะคะเพราะว่าหลานผู้ชายขับ
ครับ ครับ
อยู่ชุมพรแล้วอา แล้วพอหลังจากนั้นก็ถามกันเสร็จปุ๊บ หนูก็ยังรู้สึกว่า นอนไม่หลับ แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาเพราะว่าเราก็กังวลว่าหลานเดินทางไกลเพราะว่าเขาจะแต่งงานก็กลัวว่ามีเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็แต่พอสักเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งอยู่ๆอ่ะ หนูก็นั่งทำงานอยู่ ช่วยแฟนเขียนงานอยู่ แล้วหนูก็พูดขึ้นมาว่า ปั่นมันไปไม่ไหวแล้ว มันจะต้องจบที่ปั๊ม แล้วอยู่ๆก็พูดมาแค่เนี้ยค่ะ
ครับ
พูดมาแค่นี้เลยป๋า
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งหลานก็ไลน์เข้ามาในกลุ่มว่า ไม่ไหวแล้วอา จอดแล้ว จอดรถแล้ว
อา
อืม ก็เลยแบบ ก็เป็นเรื่องแบบแปลกประหลาด แล้วก็เหมือนตั๋วเครื่องบินน่ะ ตอนแรกเลื่อนไม่เลื่อน เลื่อนไม่เลื่อน สุดท้ายมาเลื่อนนะคะ เลื่อนเพราะเขานะคะ ไม่ใช่เลื่อนเพราะเรา
ครับ
เลื่อนเพราะ เพราะสายการบินเอง มันก็เลยแบบ มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่า เออ มางานแต่งครั้งเนี้ย มันแปลกมาก ซึ่งณตอนเนี้ยหนูก็อยู่ที่บ้านของงานแต่ง เพราะพรุ่งนี้หลานจะแต่งงาน
ครับ ๆ ๆ
ค่ะ นั่นแหละ ก็เลยแบบรู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างจะ
คุณ คุณ ผมถาม
แปลกใจ
ถามอย่างงี้
ได้ค่ะ
อ่า ทั้งหมดที่ ที่คุณแบงค์เล่ามา ที่ว่ามันแปลกเนี่ย
ค่ะ
คุณแบงค์คิดว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไร
ค่ะ
มีอะไรดล
อืม
มีอะไร กำกับเรื่องนี้อยู่ คุณแบงค์รู้สึกยังไง?
เอ่อ อันนี้ที่บอกว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
เพราะว่าส่วนตัวเชื่อเนี่ย เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างอะค่ะ มัน มัน มันลงล็อกไปหมดเลยค่ะ อ่า ปักหมุดไป ไปเจอขึ้นเขาไปแล้ว จะหลงแน่นอนนะคะป๋า
อืม อืม
ดันไปเจอคนนึงแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องกลับไปถามคนนี้นะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะมุทะลุขับไปอะค่ะป๋า
อา ๆ
แบบเหมือนแต่ว่าเราต้องกลับไปถามคนนี้ พอมาอย่างที่สองเขาส่ง จี พี เอส มาเป็นร้านกาแฟขับกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่ร้านกาแฟมันดันเป็นรีสอร์ทและดันไปส่งถึงเจ้าสาวเลยแบบโดยตรงถ้าเราถึงบ้านงานเองพ่อกับแม่ของเจ้าสาวก็อาจจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ก็ต้องแบบ ทำความเข้าใจกันนิดนึงอ่ะหนูเป็นใครต้องรอเจ้าสาวเจ้าบ่าวมา
ครับ
มันก็เลยแบบแปลกหลายอย่างพอมานั่งกินข้าวมันก็เลยแบบ
นั่นน่ะ
หนูก็เลยรู้สึกว่า ด้วยความที่หนูค่อนข้างเอ็นดูเจ้าสาวมากเพราะว่าเขาเป็นคนอยู่กรุงเทพอะค่ะบ้านหนูขายโลงศพกับดอกไม้หน้าศพใช่ไหมคะ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ น้องๆเนี่ยทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยหลานเนี่ยขยันมากค่ะเขาทำงานรัฐวิสาหกิจแต่รับจ็อบทำงานเสาร์อาทิตย์ คนหนึ่งผู้หญิงมาปักดอกไม้ผู้ชายไปขับรถส่งโลงศพ
อืม อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าหนูค่อนข้างจะเอ็นดูเขาซึ่งแล้วหนูก็เลยคิดว่าเพราะว่าพี่ชายเขารักน้องสาว แล้วเขาก็ไม่อยากให้คนที่มางานน้องสาวเขา หลงหรือว่าเกิดอะไรที่ไม่ดีอันนี้คิดเองนะคะป๋า
คือผมก็แอบคิดอย่างคุณแบงค์ว่า
ก็เลย
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่แบบมัน มัน
อืม
มันเป็นเรื่องลบ พอลบไปปุ๊บ มันก็จะมี ก็มีพี่ชายเขาอีกคนหนึ่งมาทำให้มันกลับกลาย
ค่ะ
พอพยายามทำให้มันคลายเพื่อน้องสาวของเขา
ค่ะ
พอหลง พอพลาดพอหลุด
ก็
ก็พยายามจะทำให้มันคลาย อะไรอย่างเงี้ย
ตามให้กลับมาใช่ใช่ค่ะ
ใช่ ผม ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
เออ
จริงๆไม่ไม่ที่เล่านะเล่านะเล่าที่เล่าอยู่ตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่บ้านงานไม่ได้รู้สึกกลัวเขาดีใจด้วยซ้ำเขาไม่ได้มาหลอกนะคะป้าเขามาบอก
ใช่ก็ไม่ได้มาหลอก ก็เหมือนที่คุณ คุณแบงค์บอกว่า โอเค เรื่องไฟลต์อันนั้น อันนั้นข้ามไป แต่ตอนที่ จี พีเอส
อืม
พาคุณหลง นั่นคือ
ค่ะ
นั่นคือลบถูกไหม ลบ
ใช่ค่ะ
พอไปเจอเขาเนี่ย ผมมองว่าเป็นบวก ว่าเขามา มาทัก แต่เราตีความหมายไม่ออกเอง ว่าให้หยุด
ค่ะ
ให้หยุดนะ มันต้องขึ้นไม่ได้ต้องลง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ทีเนี้ยแบบเหมือนเหมือนพอพอนอนเช้าตื่นมาเขาก็พาเราไปตลาด ปรากฏว่าทางที่เราผ่านนะคะป๋า
เออ
จากถนนสี่เลนมาเป็นสองเลนน่ะ
เออ
ถ้าหนูก็มาตามทางเนี่ยปรากฏว่าหนูดันไปเลี้ยวซ้ายก่อนซึ่งถ้าหนูไม่เลี้ยวซ้ายนะป๋า
ครับ
อีก ประมาณสามร้อยเมตรหนูถึงบ้านงานแหละ
อ๋อ หมุดมันก็อาจจะเป็นไปได้คลาดเคลื่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือ แล้ว แล้วหลานได้บอกไหมครับ เลี้ยวซ้ายไป ถ้าคุณไม่กลับรถไปสุด ๆ นอกจากจะข้ามเขาไปอีกจังหวัดหนึ่ง แล้วมันจะกลายเป็นอะไร
ค่ะ เออเขาบอกว่าคือจริงๆเขาอะเป็นคนพัทลุงแท้ๆค่ะเขายังไม่เคยขึ้นไปถึงตรงนั้นเลย
ฮะ เหรอ
เพราะเขาบอกว่ามันไกลมากค่ะแบงค์มันมันไกลมากจนเขาไม่รู้จะขึ้นไปทำไมเพราะว่าเขาก็ก็ใช้ชีวิตอยู่แค่ตรงนี้ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องขึ้นไปถึงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแต่พี่ป้าน้าอาที่มานั่งกันฟังอะค่ะเขาก็แบบว่ามันไกลมากนะเขาก็พูดภาษาใต้อย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็แปลให้ฟังว่ามันไกลมากเลยมันไกลมากจนจนแบบถ้าหลุดไปเนี่ยคือเป็นอีกจังหวัดหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ ๆ จริง ๆพัท
แล้วกว่าจะไปทะลุค่ะ
พัทลุง พัทลุงฝั่งนั้น มันก็น่าจะสุดแล้วเปล่า?
เออเหมือนกับว่าจะไปทะลุอีกจังหวัดคือจะอาจจะไปชนนครศรีอีกรอบอย่างเงี้ยค่ะ
ไปชนนครใช่ไหม? เออ น่าจะไป
ใช่ค่ะอาจจะไปชนนครศรีจากสมมติเรามาเรามาหัวอาจจะไปชนท้ายหรือจะไปชนกลางไปไปชนจุดรอยต่อตรงไหน
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ตอนแรกเนี่ย
ก็เลยแบบ
ว่าจะถามว่า
ค่ะ
คุณแบงค์ทำงานอะไร แต่คุณแบงค์บอกมาแล้วว่าขายโลงศพ
อ๋อ
อื
ค่ะ
ม ๆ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 
อืมก็ก็ตอบโจทย์ใช่ไหมคะป๋าหรือว่ายังไง
ตอบโจทย์ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามคือ
ตอบโจทย์ ค่ะ
คือ ทำไมคุณ คุณแบงค์ถึง ถึงทักอะ ถึง ถึงมีบางสิ่งบางอย่างใช่
พูดออกมา อืมเออบอกไม่ได้จริงๆค่ะป๋าเหมือนอย่างตอนที่เรารู้สึกว่า
บอกไม่ได้นี่คือคุณแบงค์ไม่รู้หรือว่า
เหมือนแบบหยุดไม่รู้จริงๆค่ะป๋าแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าวันที่หนูพูดณตอนวงกินข้าวที่เห็นหน้าพี่พี่ชายคนโตแล้วร้องไห้ทำไมอ่ะ
อา อา
ก็คือหาคำตอบไม่ได้จริงๆค่ะป๋าแล้วแม่เขาก็เหมือนแบบพอเหมือนเรามองหน้าพี่ชายเสร็จปุ๊บเราตัดมามองหน้าแม่อ่ะแต่ตอนละสายตาจากพี่ชายมาหาแม่คือร้องไปแล้วนะคะ
ครับ
ร้องจนจนแฟนต้องแบบเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจ้าเจ้าสาวเขาก็ร้องด้วยเพราะเขาบอกว่า
เออ ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะยังไม่มีใครรู้ว่า คุณเจอพี่ชายเขาที่เสียไป
ใช่
ถูกไหม?
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วเจ้าสาวเขาก็ร้องด้วยเขาเห็นเขาเห็นว่าเราอะร้องเขาก็ไม่รู้ว่าเราร้องทำไมเขาแบบอาเป็นอะไรอาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แล้วแล้วหนูอะก็เหมือนพยายามจะขอแฟนว่าเราถามเขาได้ไหมว่าลูกคนที่เสียหน้าตาเป็นแบบไหนแต่แฟนก็พยายามแบบว่าไม่ได้นะมันเป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟน้องเขาเสียไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ด้วยแม่เขาถามมาเองว่าเป็นอะไรไหมมีอะไรไหม
ครับ เออ ครับ ครับ ๆ ครับ อืม
ใช่ค่ะ
อำเภอป่าพยอมเปล่าคุณแบงค์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม ๆ ๆ ๆ คุณเรวัต ปล้องพันธ์ แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นล่ะ
ค่ะ
คุณเรวัต ปล้องพันธ์ ถึงถาม ถึง ถึงทักมา
อืม
อืม ๆ
ก็ก็ก็รู้สึกแปลกใจแต่ว่า แต่ก็ต้องขอบคุณเขานะคะ ขอบคุณ ขอบคุณเขาเลย
ค่ะ
ว่าถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เขาเราก็ไม่รู้ว่า โอเคเราอาจจะถึงแหละ แต่ว่าจะถึงด้วย
ลำบากกว่านี้ อา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ก็ขอบคุณเขาเลย
ครับ
แต่หนูอะบอกวิธีการ หนูแปลกใจที่หนูบอกวิธีการยิ้มของลูกชายคนที่สองถูก
เออ
ก็คือเขายิ้ม แม่เขาบอกว่าคนนี้ยิ้มอะไม่ค่อยเห็นฟันหรอก
เออ
แล้วภาพที่หนูเห็นซ้อนอะ คือเขายิ้มไม่เห็นฟัน แล้วพยักหน้าเสร็จปุ๊บเขาถึงได้พูดว่าถึงสักทีนะ หนูแบบเหมือนเห็นปากเขาพูดออกมาว่าถึงสักทีนะ
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ๆ เออ
อืม
โอ้ หลาย หลายบรรยากาศ
<chuckles>
หลายรสชาติเลย นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ฟัง
ใช่ค่ะ
สด ๆ ร้อน ๆ พรุ่งนี้ก็คงจะมีแต่ความสุข
ใช่ค่ะ <chuckles>
สมหวัง อวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมาก
ค่ะ
ๆ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับคุณแบงค์ ฝากอวยพรด้วย
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำสารไปฝากให้ <chuckles>
ครับผม กราบขอบพระคุณคุณแบงค์ครับ
ค่ะ ค่ะป๋าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ